แนวทางการจัดทำเอกสารประกอบการพิจารณานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ได้ทั้งครูผู้สอนและผู้บริหารสถานศึกษา และตัวอย่างการจัดทำโมเดลขับเคลื่อนนวัตกรรม เนื้อหาครบทุกองค์ประกอบ ไฟล์ Word แก้ไขได้ พร้อมรูปเล่มและปกจำนวน สิบ แบบ